นิทานหลอนเรื่องหอนร้างที่มีวิญญาณผีดุ เมื่อหลายร้อยปีที่แล้วในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ในป่าชื้นๆมีหอนร้างที่ย่านนั้นเคยเป็นที่ทำการบูรณะบ้านแต่เมื่อวันหนึ่งมีเหตุการณ์น่าสะพรึงกลัวเกิดขึ้นที่หอนร้างนี้ คนในหมู่บ้านพบว่าทุกคืนที่ผ่านมามีเสียงกรีดร้องและร้องเพลงที่น่าสยดสยองที่ฟังได้จากหอนร้างนั้นสุดท้ายก็มีบ้านในหมู่บ้านเดือดร้อนขึ้นและตัดสินใจที่จะปิดทุกประตูและหน้าต่างเมื่อค่ำคืน นั่นคือเรื่องขุนพลศาสตร์ที่คนในหมู่บ้านนั้นเกิดขึ้นมีเสียงกรีดร้องและเพลงรำลึกที่ทำให้สาวหลานทั้งหลายส่งรูปภาพมาดูกันในรูปภาพที่ควรจะเป็นหอนร้างเก่าๆกลับกลายเป็นภาพของวิญญาณผีดุที่เคยเป็นผู้หญิงสวยในชุดชุดของยุคโบราณคนในหมู่บ้านเกิดขึ้นทฤษฎีว่าวิญญาณผีดุนี้น่าจะเป็นคนในหมู่บ้านที่ตายไปในสภาพการที่น่าสยดสยอง และต้องการให้โลกมีเสียงร้องของเธอนี้ไปเพื่อสงบสังคมและเพื่อความสงบเรียบร้อย ชาวบ้านตกลงที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อเชื่อมโยงกับวิญญาณผีดุนี้หลังจากการประชุมหลายครั้ง พวกเขาตัดสินใจที่จะสร้างพิธีทางศาสนาเพื่อเปิดโอกาสให้วิญญาณผีดุนี้พักผ่อนและสันติสุขในที่สุดวันพิธีได้มาถึงบรรดาคนในหมู่บ้านเข้าร่วมพิธีศาสนาอย่างจริงจัง พวกเขาร้องเพลงพระขัตติยมและมีสวดมนต์เพื่อนำวิญญาณผีดุนี้สู่สวรรคาลัย เมื่อพิธีเสร็จสิ้นบรรดาคนในหมู่บ้านกลับไปตามปกติไม่มีเสียงกรีดร้องหรือรำลึกที่ตามมาและคืนนั้นหมู่บ้านมีความสงบเรียบร้อย จนกระทั่งมีคนบอกว่ามีเสียงร้องของเธอตามไปกับลมพัดไปที่ป่าหลายหลุมทำให้ชาวบ้านคิดถึงและเชื่อว่าวิญญาณผีดุนี้ได้รับการปลดปล่อยและได้หาที่พักผ่อนในโลกของมันในที่สุด